สวัสดีครับ วันนี้มีนิสสัน ทีด้านะครับทีด้านะครับรถห้าประตูแฮชแบ็กนะครับ ออกรถเพียง สามพัน บาทไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำรถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถห้าประตู รุ่นท็อปเลยนะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับ สีสันภายนอกนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับรถยังไม่ได้ล้าง นิสสันเทียด้านะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวท็อปเลย นะครับนิสสันเทียด้านะครับ นี่นะ ครับถุงลมนิรภัยนะครับแอร์แบ็กคู่เลยนะครับ อ่าแอร์แบ็กคู่นะครับ มาอยู่ที่ สตาร์ทดูนะครับ อืม แจรีโมทนะครับ รุ่นนี้นะครับถ้าเปิดประตูค้างไว้นะครับจะสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องปิดประตูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ภายในเขานะครับ สวยมากเพดานนะครับ ครับ สันเทดะห้าประตูนะครับ มาอยู่ที่แสนเก้านะครับตัวนี้ นี่นะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำเลย รถห้าประตูนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ใช้เงินออกรถเพียงสามบาท สามพัน บาทไม่ต้องมีคนค้ำนะครับไม่ต้องมีคนค้ำ รุ่นท็อปนะครับเครื่องยนต์พันแปด เครื่องยนต์นะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับอันดับแรกเราก็ปิดประตูก่อนนะครับ รุ่นนี้ถ้าไม่ปิดประตูจะสตาร์ทไม่ติดนะครับสักครู่นะครับ ลองดู ภาพรวมภายนอกก่อนนะครับ นี่เอาประตูลงหมดแล้วนะครับฝากระโปรงลงแล้วประตูปิดหมดแล้วนะครับ เทียด้า เครื่องยนต์พันแปด ครับ ครับ กุญแจรีโมท พร้อมสตาร์ทเลยนะครับ น่าเรียบร้อยนะครับ ไมล์ที่แสนเก้าหมื่นโลนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับเสียงเครื่องเงียบกริบเลยนะครับ ไปดูของเครื่องกัน อืมเสียงเครื่องเงียบกริบเลยนะครับเงียบกริบเลยเสียงเครื่องนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ไม่มีไอ สนใจสอบถามได้นะครับ